I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now.
เข้าสู่รายการ C-Man วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนจุดเกิดเด็กใหม่ และการให้ของรางวัลผู้เล่นใหม่นะครับ ผมจะใช้สคริปต์ต่อจากการสอนเปิดเซิร์ฟคลิปที่แล้วเลยนะครับ ขั้นแรกให้เรา run เซิร์ฟก่อน เราทำการเปิดเซิร์ฟ เปิดเซิร์ฟแล้วเราก็เข้าไปในเซิร์ฟ เพื่อไปเซฟพิกัดที่เราต้องการจะให้ผู้เล่นเกิดนะครับ รอสักครู่หนึ่งคลิปนี้เป็นสคริปต์เปล่านะ เราสามารถเอาไปไว้ศึกษากันได้นะครับ สมัครเราก็สมัครไปก่อนครับผมจะใส่รหัสง่ายๆไปเลย เข้ามาแล้วนี่ สังเกตนะ จะเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าผมจะให้มาเกิดตรงนี้นะครับ ผมจะย้ายจุดจุดจุดเกิดของผู้เล่นใหม่ มาไว้จากตรงนู้น มาไว้ตรงนี้นะ เราก็ทำการทับ save นะครับ ทับ save ก็เขียนไปเลยว่า เราก็ mark ไว้ save จุดเกิด เด็กใหม่ ก็ที่ mark ไว้ก็คือให้เราจำได้นะจากนั้นเราก็ออกเกมเลยครับ ออกเกมไปเลย จากนั้นให้เข้ามาที่ตัวนี้ครับ my document ตัวนี้นะ ไปที่ SAMP นี่ครับ ไปที่ position นะนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ที่เราเซฟมาล่าสุดนะครับ skin อ่าศูนย์นี่ก็คือ skin นะครับ skin ศูนย์ก็คือ ซี เจ นะครับ x y z หันหน้านะครับ อ่ะจากนั้นให้เราเข้าไปที่สคริปต์ครับ แล้วมาสคริปต์ เปิดสคริปต์เข้ามาเนี่ย ให้เรากด Ctrl F ครับ แล้วหาว่า set player spawn อ่ะ set player spawn นี่ครับ เราก็กดหาไปครับ นี่นะ นี่ครับ set player spawn นี่ฮะ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ฮะ x y z นะครับ ข้างล่างก็เป็นหันหน้านะ เราก็มาเอาตัวนี้ฮะ x y z ก็ก๊อปไปครับ ก๊อปไปแล้วก็เราก็ไปวาง นี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นหันหน้านะครับ หันหน้า แล้วก็ก๊อปมาวางไว้ข้างล่างครับ แค่นี้ครับ เซฟจุดเกิดเด็ก วิธีการเปลี่ยนจุดเกิดเด็กใหม่นะ แล้วเราก็กด compile เลยครับ อ่ะ กด compile เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองรันเซิร์ฟกันดูอีกหนึ่งครั้ง ว่าจุดเกิดเด็กใหม่มันจะเปลี่ยนไหมครับ ครับ สงสัยยังไงนะครับ สอบถามได้นะ อ่า ผมจะทิ้ง Facebook ส่วนตัวไว้ใต้ description นะครับ อยากให้สอนระบบไหน อยากให้สอนยังไงนะครับ แก้บงแก้บั๊กครับ มาสอบถามกันได้ อ่า เห็นไหมครับ จากตอนแรกเราล็อกอินครั้งแรกเราเกิดตรงนู้นนะ อ่า ล็อกอินครั้งที่สองเรามาเกิดตรงนี้แล้วครับ นี่ครับ วิธีการเปลี่ยนจุดเกิดเด็กใหม่ ง่ายๆนะครับ หากไม่เข้าใจหรือทำผิดการใดขออภัยด้วย อ่ะ จากนั้นผมจะมาสอนการให้ของเด็กใหม่นะครับ การเขียนระบบให้ของผู้เล่นใหม่นะครับ ขั้นแรก อ่ะ ผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เราก็เซฟเหมือนเดิมครับ เซฟพิกัด คือเราต้องการพิกัดนะครับ แล้วก็เขียนว่ารับของไปเลย รับของนะครับ แล้วก็กด อ่ะ นั้นเราก็ออกเกมเลยครับ พอเราได้พิกัดปุ๊บเราก็ออกเกม พอเราออกเกมเสร็จปุ๊บเราก็มาที่สคริปต์ครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง เช่นให้เด็กใหม่พิมพ์ว่ารับของแล้วกันเนาะ ผมก็จะไปที่ on player command text นี่นะครับ on player command text ตัวนี้นะ อ่ะ เราก็ก๊อปมานี่แหละฮะ ถ้าเราขี้เกียจขี้เกียจเขียนเราก็ก๊อปมาฮะ ก๊อปเลย ก๊อปมาฮะ อ่ะ ก๊อปมา ปีกาเปิดปีกาปิดสำคัญนะ ใส่ return ให้เขาหน่อยนะครับ อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนคำสั่งตรงนี้ครับ เป็นทับ อ่า ทับรับของ นี่ ทับรับของ นี่นะ อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็ไปดูที่พิกัดของเราครับ อ่า ผมจะทำการปิดไปก่อน อ่ะ แล้วก็จะไปเปิดพิกัดใหม่ เปิดพิกัดใหม่ขึ้นมาครับ อ่านี่สองตัวนี้ก็คือรับของรับของ รับของตัวนี้นะ ปึ๊บ เราก็เขียนว่า อ่า เขียนไปเลยครับ เราก็ตั้งตั้งฟังก์ชันให้ให้เขามาเลย ถ้า player to point ถ้า player to point สองจุดศูนย์ ก็คือ ระยะการห่างจากพิกัดเนี้ยคือ สอง สอง เมตรนะครับ สองจุดศูนย์ เป็น player ไอ ดี นะถ้าจำไม่ผิด แล้วเราก็ก๊อปมาแค่ตัวนี้ครับ x y z หน้าไม่ต้องนะครับ ก๊อปมาแค่ x y z นะครับ เราก็กดวาง อ่า งั้น แล้วก็ปิดไปอีกตัวหนึ่งอย่างนี้นะ เราก็เปิดทำ ทำปีกา เปิดปีกาปิดขึ้นมาครับ อ่ะทีเนี้ย คือเราจะให้อะไรเขา อ่าอย่างเช่นจะให้เงินใช่ไหมครับ เราก็ give money give money give player money หรือ give money player วะ give player money เนี่ย player ไอ ดี ห้าพัน ก็ปิดไป อ่าอย่างให้ ถ้าเกิดให้อาวุธเขานี่ผมจำตัวแปรไม่ได้ละ คร่าวๆประมาณนี้ นะผมว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ ตั้งให้มันเตือนสักหน่อยนึง นะครับ เราก็เอาตัวนี้มาก็ได้ของเขา นี่ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะ อันนี้เป็น เตือนข้อความครับสำหรับ Player ไอ ดี นะ อันนี้ก็เป็นสี ผมจะเปลี่ยนเป็นสีสีขาวก็ลบหนึ่งไปครับ นี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยครับ เราก็เขียนว่า คุณได้รับ ของเด็กใหม่ เด็กใหม่แล้ว อ่า อันนี้เป็นเงินเป็นเงินห้าพันนะ give money player เอ้ย give player money น่าจะน่าจะถูก รับของจากนั้นครับ เรามาทำ เช็คว่า ทำให้เช็คว่าถ้าผู้เล่นไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในพิกัดเนี้ย จะไม่สามารถพิมพ์รับของได้ เราก็ ตั้ง else มาเลยครับ else นี่นะ อ่า else มาปุ๊บเราก็ก๊อปตัวนี้มาเลยครับ เรามาเปลี่ยนเอาครับง่ายๆ นะ คุณ คุณไม่ได้อยู่ บริเวณ ที่รับของ อ่าประมาณนี้ ลอง compile ดูสิ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือผมจะให้เงินก่อนนะ จะให้เงิน ให้เงินก่อน อ่า ให้อาวุธเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ให้อาวุธ เดี๋ยวผมไปหาตัวแปรแป๊บนึง อ่ะ ต่อครับ ให้อาวุธจะเราจะใช้ตัวนี้ครับ give player อะไรเนี่ย weapon เหรอ weapon weapon ที่มันแปลว่าปืนอะไรนั่นแหละ อันนี้ อ่ะ อย่างผมจะให้ research ห้าสิบอ่า หนึ่งร้อยนัดเงี้ย อ่า อันนี้เราก็ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลอง compile ไปเลยนะครับ อ่ะ จากนั้นพอ compile เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการ run serve อีกหนึ่งรอบครับ การ run serve หนึ่งรอบ แล้วเราจะไปดู อ่า ผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ทักมาถามกันได้นะ เพราะผมเองก็เพิ่งจะหัดทำเหมือนกัน ทำได้ไม่นาน ถูๆไถๆไปนะ ใครที่มีข้อแนะนำอะไรก็มาแนะนำผมได้ครับ ยินดีช่วยเหลือเสมอนะครับ ยินดีช่วยช่วยเหลือตลอด อ่ะ คือทีเนี้ย คือมันมาแล้วล่ะ ผมว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทับรับของตรงนี้ก่อนสิ ดูว่ามันจะขึ้นอะไรไหมนะครับ อ่ะ คุณไม่ได้อยู่บริเวณที่รับของนะครับ คือแต่แล้ว คือเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าจุดรับของมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องไปทำให้มันโชว์เป็น pick up ขึ้นมาใช่ไหม เป็น pick up ที่หมุนขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็ไปเลยครับ ไปใน Google เลย อ่า ไอ ดี Object SAMP ก็ได้ครับ ผมถนัดใช้เว็บนี้ เพราะเว็บนี้มันก็จะค้นหา Pick up ง่ายหน่อย นี่ครับ Pick up ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ อย่างของขวัญเนี้ย ของขวัญผมจะเอาเป็นรูป รูปอะไรดี อ่า ของขวัญเอาเป็นรูปกระเป๋าใช่ไหมครับ รูปกระเป๋า ไอ ดี ไหน หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เราก็เข้าไปที่ Pano ครับ แล้วเราก็ค้นหาไปที่ on game mode ถ้าไวไปยังไงขออภัยด้วยครับ อ่ะ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ อ่า อันนี้เป็น Create Dynamic Pickup นะครับ ก็คือการโชว์ Pick Up นั่นแหละ ของเรามันเท่าไหร่นะหนึ่งสองหนึ่งสามไหมเมื่อกี้นี้ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์อ่าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ครับ ยี่สิบสามก็คือชนแล้ว Pick Up จะไม่หาย ก็คือจะหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่ะ ส่วนพอเราได้พิกัดปุ๊บเนี่ย เราเอารับของนะครับ เราก๊อปมาเลยครับ เราก๊อปมาวางแทนทับตัวนี้ไปเลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวหนังสือ อ่า แล้วก็เขียนว่าของขวัญก็ได้ครับ ของขวัญ ของขวัญนะของขวัญ อ่า พิมพ์ อ่า อันนี้ง่ายๆนะ เอาพิมพ์ เอาเอาง่ายๆ พิมพ์ ครับ ว่า อ่า พิมพ์ ครับ รับของ อ่า นี่ครับ แล้วเราก็เอาพิกัดเนี่ย พิกัดเดียวกับ พิกัดเดียวกันกับ อ่า ที่เราเซฟนะครับ รับของ มาวางทับไปเลยครับ จากนั้นเรากด compile ครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บนี่ ทีนี้เรามา พอ compile เสร็จปุ๊บ เรามาลองรันเซิร์ฟกันดูอีกรอบหนึ่ง อ่า มาดูนะครับว่า Pick Up มันจะโชว์ขึ้น ขึ้นให้ไหมครับ รอสักครู่นะครับ คือผมไม่ได้ออกเกมเมื่อกี้ ก็คือพับหน้าเกมไว้แล้วก็ตัดเซิร์ฟเลย จะได้ไม่ต้องใช้เวลามาก เราก็ล็อกอินเข้าไปครับ อ่ะ ล็อกอินเข้ามาฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นกระเป๋า นะ ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม กระเป๋า อ่ะ ถ้าเกิดว่าผมพิมพ์ทับรับของ รับของนะครับ อ่า สังเกตที่เงินครับ เงิน รับปุ๊บ เห็นไหม จะได้เงินมาจำนวน ห้าพัน กับปืน หนึ่งกระบอกนะครับจำนวน หนึ่งร้อย นัด เนี่ยฮะ อ่า ครับรับของฮะ ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ถ้าใคร ถ้าเกิดผมทำไวไปหรือยังไงก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะ ส่วนที่ใคร ส่วนใครอยากให้ทำระบบอะไร อยากให้สอนระบบอะไรก็บอกกันได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่อง ซีแมน กันด้วยนะครับ